ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ สวัสดียามแลงๆครับ มื้อนี้ก็พามา ชม งัวไทยของคอกหนุ่มรถเข็นครับ จะเป็น งัวไทย น่าจะกลางๆครับสูงร้อย ไทยสูงร้อยยี่สิบ จะเป็น โมเมนไทยกี่ครับ ไทยกี่ก็จะน้อยกว่านี้ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ท้องทั้งสองแม่แล้วครับ โคมที่ผม ซื้อเขามาตั้งแต่ต้นปีประมาณเดือนมีนา ส่วนแม่แดงนี่ก็ซื้อมา น่าจะหลังสงกรานต์ นะครับเป็นแม่ลูกกัน ตอนนี้แม่นี่ที่นาได้จะเจ็ดเดือนแปดเดือนละมั้งครับนี่ เพราะว่าเป็นงัวไทยมันจะบ่ใหญ่ปานใด นี่ครับส่วนแม่ขาวนั่น ก็ท้องได้หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วครับแม่ขาว น่าจะหกเดือน งัวสองสามแม่นี่ ซื้อมาในราคาโคมละ สามหมื่นครับ อ่าส่วนแม่แดง แม่ลูกนี่ซื้อมาในราคา สามหมื่นหนึ่งพันส่วนแม่ขาวกับลูกเถิก อ่าซื้อมาในราคาสามหมื่นห้าร้อยครับ ตอนนี้แม่กับท้องเบิดทุกตัวครับ แม่แดงนี่ท้องอ่า เค เอฟ หกแปด สามเดือนสี่เดือนครับส่วนแม่พุ่นท้องทศพล ท้อง หกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนครับประมาณนี้ อ่าแม่ขาวกับลูก ผมก็ได้ขายลูกตัวผู้ไปแล้วหนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้ยขอโทษขออภัยครับบ่ผิดหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ขายลูกไป มาหักลบแล้วแล้วเหลืออยู่นำแม่อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ เหลือทุนอยู่นำแม่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขายแม่นตอนนี้ ขายก็อยู่สองหมื่นกลางๆถึงไปปลายครับ อ่าส่วนแม่นี่ก็ซื้อมาในราคาสามหมื่นหนึ่งพันรวมส่งด้วยกันครับ ก็ก็ตีราคาแม่สองหมื่นตีลูกหมื่นพัน นี่ครับตอนนี้แม่ก็ท้องเรียบร้อยตอนนี้ถ้าแม่นขายก็ สี่หมื่นไป ถึงห้าหมื่นกลางๆถ้าแม่นช่วงงัวขึ้นเนี่ยครับนี่ นี่ครับสำหรับพี่น้องผู้ใด สนใจเลี้ยงงัว กะ หาเลือกซื้อแบบนี้ก่อนครับแนะนำแนะนำเลยครับเลือกซื้อ งัวไทย ไทยสูงร้อยยี่สิบขึ้น ซื้อใน Facebook ก็ได้ครับอยู่ในนี่ผมซื้อใน Facebook บัดทุกโตครับ บ่ได้ไปซื้อในตลาดผมย่างบ่ได้ครับพี่น้องผมก็ซื้อใน Facebook ไม่พอผมเลี้ยง นี่ครับซุ่มพุ่นก็ซื้อใน Facebook กันครับเพิ่งทำยาไป ครับ ถ้าพี่น้องมือใหม่อยากสนสนใจอยากเลี้ยงงัวก็ ลองศึกษาเบิ่งครับงัวไทยเลี้ยงง่ายขายง่ายครับราคาบ่แพง มีโอกาสขาดทุนหน่อยครับซื้อมามีแต่กำไรครับ อ่าอีกอย่างหนึ่ง อย่าเฝ้าไปเสียคนมีเงินครับเพราะว่า อ่าซุ่มก็เจ้าเลี้ยงเลือดร้อยก็สิว่า หาหญ้า ซ้ำกันเมียซ้ำกัน แต่ว่าวันยามขาย ขายได้หลายกว่ากัน ประมาณนี้ครับเขาจะเปรียบเทียบแนวนี้ตะกี้ผมก็คิดอยู่ แม่นบ่แม่นบ่ เขาจะเปรียบเทียบว่าซื้องัว เลือดร้อยตัวละสองแสนสามแสนสี่แสน อ่าหาหญ้า ให้กินกะเมื่อละสอบสองสอบซ้ำกันกับงัวบามันลูกผสม เขาว่าเวลาขายลูกขายได้หลายคือเขาบ่คิดว่า ไผลงทุนหลายกว่ากันจังซี่นะครับ ถ้าลงทุนหลายมันก็ย่อมได้หลายอยู่แล้วก็มีความเสี่ยงหลายอันนี้ลงทุนแค่โคมละสามหมื่นอันนั้น อ่างัวไทยนี่ลงทุนสามหมื่น เลือดร้อยลงทุนสามแสนสี่แสนขายหน้าเป็นธงจังได้ซื้องัวตัวเดียว คิดเบิ่งเอาครับซื้อมาแล้วครับเป็นตัวผู้ก็ขายได้บ่เกิน แสนครับ คิดเบิ่งครับอ่าคำบอกของ คนปัน ของคนปันราคางัวพวกเลือดร้อยพวกบามันเลือดร้อยนำเข้าจังซี่ เหมาะสำหรับคนรวยครับพวกมีธุรกิจพวก เอ่อ เป็นนายทุนจังซี่เขามาเล่นงัว กับเว้ากับฟังฟังเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องส่วนผู้ใดที่สนใจอยากเลี้ยง อย่าฝ่าไปตัดสินใจซื้อ แล้วก็มาเปรียบเทียบใส่อ่าสมมุติว่าเงินสามแสนที่ซื้อเลือดร้อยได้แม่ท้องตัวเดียวนะ กับซื้อแม่ลูกผู้ สิได้จักโคมสิได้ประมาณสิบโคม สิบโคมเลี้ยงไป เลี้ยงไปห้าเดือน ขายลูกสิบตัว ตัวละสองหมื่น ก็สิได้สองแสนล่ะครับก็เหลือแม่อีกสิบตัว กะพี่น้องก็คิดเบิ่งเอาเด้อครับ บ้านนี้ถ้าเลือดร้อยลูกออกมาเป็นตัวผู้บานมาได้พอแสนซ้ำครับหกหมื่นเจ็ดหมื่นถ้ากินไล่แน่ก็แห้ง แห้งบ่ได้ครับอ่าตัวผู้ตัวแม่ก็ต้องมาเลี้ยงอีกไว้อีก บ่สู่เฮาซื้อแม่ลูกนำก้นมาแล้วก็มาร่วมขายได้เดียว ปลูกแตะหญ้าก็พอครับอ่าเลือดร้อยนี่ต้องกินหัวอาหารนำ ถ้าบ่กินหัวอาหาร มันก็บ่อ้วนครับแล้วก็บ่งามพร้อม มันก็จะจ่อย ลองเอาการเปรียบเทียบของผมนี่ไปเปรียบเทียบกับซุ่มนายทุนเบิ่งครับบ่เชื่อก็ลองเบิ่งครับ
แม่นะมาจะมาติ
อาจจะ งวดไทยนี่อาจจะได้
นี่บอก
ได้หน่อยขายได้หน่อยแต่ว่าได้ทีละหลาย
อีหลีติ
เอ่อซ้ำ ซ้ำขายน้ำแพ็คนี่นะครับ หรือขายน้ำขวดน้ำแพ็คน้ำถังนี่แหละ เขาคือขายถังละสิบบาทเขาก็ขายเอาจำนวน อิชิตันคือกันครับเป็นอย่างคือคือคือขายขวดละสิบบาท ยี่สิบบาทก็ขายเอาจำนวนเขาก็ได้เขาก็รวยอยู่ได้หรอครับ อ่าถ้าเอาเลือดร้อย ขายตัวเดียวเขารอลงทุนตั้งสามแสนสี่แสน ลองคิดเบิ่งครับอิหยังจะเกิดขึ้น ความเสี่ยงก็หลายมีหัวใจเดียวชีวิตเดียว อีกชีวิตก็ยังอยู่ในท้องอยู่ ก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งครับสำหรับมือใหม่ ผมบอกมานี่ก็เว้าความจริง บ่ได้ปั่นบ่ได้เว้าโจมตีผู้ใดแต่ว่าผมมาแนะนำมือใหม่ให้คิดเบิ่งทบทวนเบิ่งดีๆอ่าความงามผู้ใดก็อยากได้ครับ พอเฮาเลี้ยงซุมนี่ได้กำไรแล้วแล้วนี่เฮาจึงมาซื้อที่หลังก็ได้ครับความงาม เอาตัวใดก็ได้บาดนี้ครับ เลี้ยงเอาซุมนี่ก่อน ให้มันได้ตีทุนตีตื่นขึ้นมา เลี้ยงซุมนี่จักสี่ห้าปีแล้วก็โละออกซื้อเลือดลอยจั่งสิแห้งได้หลายตัวกว่าซื้อมาเทื่อเดียวครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับบอกมานี่ก็คือบ่ได้โจมตีไผเด้อครับพี่น้องคือผม บอกให้สำหรับมือใหม่ ได้ฮู้ ในการลงทุนเปรียบเทียบให้เบิ่ง ว่าดีหรือบ่ดีหรือจั่งใด อ่าตะกี้ผมก็เลี้ยงลูกผสม อันนี้มาเลี้ยงงัวไทยบ้านนี่ครับ ลูกผสมงัวงามก็เลี้ยงนะครับ หันอ้วนมากเขาก็ตีเป็นหมันบ่ สมบ่ติดบ่คือขายก็เป็นราคาขาดทุนบาทนี่ครับ มันต้องเลี้ยงงามๆอีหลีครับจังสิได้เลี้ยงงัวซุ่มนี่ อ่าตอนนี้ก็คำแหน่จักหน่อยนะครับ เอาสำหรับผู้ใดเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในการ เอ่อเล่าเรื่องประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวของผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม